ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเริ่มในส่วนของ Operation Management นะคะในส่วนของ Introduction ของการจัดการการดำเนินงานนะคะหรือว่า โอ เอ็ม นั่นเองนะคะคือโดยทั่วไปอะค่ะภาพรวมมาดูภาพรวมกันก่อนนะคะภายในองค์กรหรือว่าบริษัทต่างๆอะค่ะหลักๆอะเขาจะมีการแบ่งหน้าที่หรือว่าแบ่ง section ของแต่ละส่วนภายในบริษัทอะค่ะออกเป็นสามส่วนหลักๆนะคะนั่นก็คือส่วนแรกคือในส่วนของการตลาดนะคะการตลาดทำอะไรบ้างการตลาดอะเขาก็จะทำในดูตั้งแต่แบบ ต้นทุนของการผลิตของสินค้าของวัตถุดิบต่างๆนะคะหรือว่าจะดูในเรื่องของคุณภาพไปดู Product Development นะคะหรือว่าแบบว่า Research ความต้องการของลูกค้ามาก่อนว่าลูกค้า consumer insight คืออะไรแล้วลูกค้าอยากจะได้สินค้าหรือบริการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ค่อยมาแบบเออพัฒนาในเรื่องของคุณภาพต่างๆของสินค้าหรือว่าในเรื่องการแบบ ผลิตสินค้าให้รวดเร็วไหมตรงกับความต้องการของลูกค้าไหมหรือว่าแบบว่ามีความ การตลาดทำการตลาดหลังการขายอย่างเงี้ยค่ะในการแบบดูแลลูกค้าก็คือหลักๆคือการทำสินค้าหรือบริการเพื่อแบบว่าตอบสนองความต้องการของลูกค้านะคะส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของการเงินหรือว่าการบัญชีภายในบริษัทภายในองค์กรค่ะพวกนี้เขาก็จะทำหน้าที่ของเขาในเรื่องแบบดูสภาพคล่องต่างๆดูความสามารถในการชำระหนี้ความสามารถในการ ผลประกอบการหรือว่าการหากำไรการเพิ่มยอดขายหรือว่าแบบพวก จี ดี พี อะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะเป็น segment ของฝ่ายการบัญชีหรือฝ่ายการเงินนะคะส่วนอีกส่วนหนึ่งส่วนที่สามนะคะก็คือการดำเนินงานนะคะอันนี้ก็จะมาโยงพูดถึง โอ เอ็ม ที่เราจะพูดถึงต่อไปนะคะซึ่งการดำเนินงานนะคะ Operation Management อ่ะ มันเป็นการบริหารแล้วก็หลักๆเลยคือการทำยังไงก็ได้ให้ลดต้นทุนการผลิตนะคะซึ่งพอแบบกว่าจะลดต้นทุนการผลิตเนี้ยมันก็จะมี ขั้นตอนมันมีกระบวนการระหว่างการผลิตระหว่างการขนส่งระหว่างการจัดเก็บกว่าจะนะตั้งแต่แบบเอาวัตถุดิบ เริ่มแรกเลยจากซัพพลายเออร์มาค่ะมาเข้ากระบวนการผลิตไหมระหว่างซัพพลายเออร์ขนส่งมาถึงโรงงานระหว่างโรงงานกระบวนการผลิตภายในโรงงานเสร็จ ระหว่างจากโรงงานไปสู่คลังสินค้าจากคลังสินค้าไปถึงลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะคือจะบริหารงานจะจัดการจะดำเนินงานยังไงเพื่อให้ต้นทุนการผลิตอะต่ำที่สุดนะคะเพื่อแล้วก็คุ้มค่ามากที่สุดเพราะว่าทุกอย่างทุกกระบวนการนะคะพอมันมีค่าใช้จ่ายมันมีต้นทุนขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นต้นทุนแบบทั้งวัตถุดิบทั้งแพคเกจจิ้งทั้ง ค่าเครื่องจักรค่าคนค่าน้ำค่าไฟค่าเสื่อมราคาของเครื่องจักรทุกอย่างอะค่ะมันจะมีผลต่อต้นทุนของตัวสินค้าหรือว่าต้นทุนของบริการทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะมันก็จะเลย เป็นเหตุผลที่ว่าเราจะต้องมีการจัดการต้องมีการดำเนินงานในทุกๆขั้นตอนทุกๆ detail ย่อยเลยเพื่อที่ว่าจะทำให้ทุกขั้นตอนนะคะเราใช้เวลาใช้ต้นทุนอย่างคุ้มค่าและนำไปสู่การทำให้ต้นทุนต่ำที่สุดนะคะ โดยกระบวนการดำเนินงานนะคะหลักๆอ่ะจะมีทั้งหมดสี่ฝ่ายนะคะฝ่ายแรกก็คือฝ่ายจัดซื้อฝ่ายจัดซื้อในองค์กรนะคะฝ่ายจัดซื้อเขาทำอะไรบ้างเขาก็จะติดต่อกับซัพพลายเออร์ก็คือคนที่ส่งวัตถุดิบหรือว่าส่งแบบว่าพวก อะไหล่เครื่องอุปกรณ์ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะมาให้เรานะคะจัดซื้อจัดหา ในการจัดซื้อจัดหาเนี่ยค่ะเขาก็จะมี detail ย่อยลงไปเหมือนกันว่าเออซัพพลายเออร์ที่ส่งของให้เราเนี้ยเป็นซัพพลายเออร์ประเภทไหนหรือว่าในการส่งสินค้าวัตถุดิบต่างๆประเภทที่แตกต่างกันมันก็จะมีหลักในการจัดซื้อจัดหาที่แตกต่างกันนะคะเหมือนอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรสักอย่างขึ้นมาค่ะ และซัพพลายเออร์เป็นซัพพลายเออร์เจ้าเดียวที่จะ ต้องส่งไอเศษอะไหล่ไอตัวเนี้ยชิ้นเนี้ยมีโรงงานเดียวที่ทำแล้วต้องส่งกระจายสินค้าให้กับ ทุกโรงงานย่อยที่เอาไปประกอบต่างๆอะค่ะและไอตัวเศษอะไหล่ตัวเนี้ย เขาจะไม่ได้มีของอยู่ตลอดเวลาเขาจะทำปีละล็อตล็อตเดียวแล้วเขาก็จะขายปีละล็อตเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นนะคะในฝ่ายจัดซื้อจัดหาอย่างเงี้ยก็ต้องมาดูแล้วว่าซัพพลายเออร์ปล่อยขายช่วงเวลาไหนวางแผนก็ต้องนำไปสู่การแบบ forecasting แล้วว่าวางแผนแล้วว่าในปีนี้เราจะผลิตอะเราจะใช้ ไอตัวอะไหล่ตัวนี้จำนวนเท่าไหร่เพื่อที่ว่าจะได้ทำการออเดอร์กับโรงงานอะไหล่เนี้ยได้ ในจำนวนในปริมาณที่มันเพียงพอต่อการผลิตของเราแล้วก็ต้องมีแผนสำรองแล้วว่าถ้าสมมติว่าเราคาดการผิดพลาดแล้วอะไหล่วัตถุดิบอะมันไม่พอในการผลิตเราอย่างเงี้ยก็จะส่งผลต่อไปเลยว่าเราก็จะผลิตสินค้าไม่ได้ สินค้าพอลูกค้ามีออเดอร์มาก็ไม่สามารถขายของให้กับลูกค้าได้เพราะว่าขาดไอ้อะไหล่ตัวนี้เข้ามาอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องมีแผนสำรองว่าอ่าต้อง ซื้อเป็นแบบว่าสำรองไว้เท่าไหร่และถ้าสำรองหมดแล้วอย่างเงี้ยอาจจะต้องไปขอซื้อวัตถุดิบต่อจากแบบอ่าเขาเรียกว่าเหมือน อ่า partner อย่างเงี้ยค่ะ partner ที่แบบ เป็นโรงงานผลิตเหมือนกันน่ะแต่เออสมมุติว่าเราเดิมเราซื้อน็อตจากโรงงานที่ต้นตอที่ผลิตเลยตัวละสามบาทแต่ถ้าเราของเราหมดจริงๆสต็อกเราที่สำรองไว้ก็ไม่พอเอามาผลิตอะแต่ยังไงเราก็ต้องมาผลิตของให้ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะไปซื้อกับ partner ซึ่งอาจจะได้มาตัวละแปดบาทอันเนี้ยมันก็ เอา ก็ยังดีกว่าที่ว่าเราไม่มีของผลิตให้ลูกค้า แต่การทำแผนสำรองนี้ไว้อะก็จะต้องเอามาทำ flowchart การตลาดแล้วว่าถ้าเวลาเราตั้งราคาค่ะ เราจะมาคิดว่าทุนทุนของน็อตเนี้ยสามบาทไม่ได้แล้ว เราจะต้องเผื่อไว้เลยว่าทุนน็อตคือแปดบาท แล้วสามารถตั้งราคาได้เลยว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเคสฉุกเฉินที่เราจะต้องได้ต้นทุนที่แพงขึ้นอ่ะ เราก็ยังไม่ขาดทุน เราก็ยังได้ยอดได้กำไรกลับคืนมาบ้าง กลับคืนมาด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าอัตราส่วนกำไรจะน้อยลงก็ตาม แต่อย่างน้อยก็คือเราไม่เข้าเนื้ออย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแบบกระบวนการการจัดการของฝ่ายจัดซื้อนะคะ ต่อไปคือฝ่ายขาย ฝ่ายขายอันนี้ก็คือฝ่ายที่รับหน้ากับลูกค้าโดยตรงเลย จัดการทุกอย่างกับลูกค้าเลย ตั้งแต่แบบก่อนที่ลูกค้าจะซื้อนั่นก็คือกระบวนการตัดสินใจของซื้อของลูกค้าเลยว่าเขามีกระบวนการตัดสินใจซื้อยังไงบ้าง ทำยังไงให้เขาซื้อของเรา แล้วพอซื้อของเราแล้วหลังการขาย หลังจากที่เขาใช้ของของเราไปแล้วอะค่ะ เขาจะต้องมีการแบบ ถ้าสมมุติว่าชอบก็ให้รีวิวให้เป็นเกิดการการตลาดแบบปากต่อปาก หรือว่าถ้าลูกค้าจะ complain หรือว่าถ้าจะ มีแนะนำติชมอะไรอย่างเงี้ย ควรจะต้องมีการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าแบบสองทาง ก็คือแบบว่า two way communication แล้วเราก็จะได้รู้ว่าปัญหาที่ลูกค้าเจอ หรือว่าลูกค้าอยากจะให้เพิ่มเติมอะไรในผลิตภัณฑ์ หรือว่าในบริการของเราอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถจะเอามาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงสินค้าหรือบริการของเราได้นะคะ ต่อไปคือฝ่ายสนับสนุน ฝ่ายสนับสนุนก็จะพวกนัก ฝ่ายบัญชี ฝ่ายการเงิน หรือว่า คนที่ดูแลเกี่ยวกับงบประมาณในการลงทุน งบประมาณในการทำการตลาด จะต้องแบบว่าวางแผนบัดเจ็ตเท่าไหร่ หรือว่าสินค้าคงคลัง ใน ใน store หรือว่าในแบบว่าคลังสินค้าอย่างเงี้ยค่ะ จะต้องมีสินค้าให้ค้างสต็อกเผื่อไว้เท่าไหร่ไหม หรือว่าจะไม่มีสินค้าค้างสต็อกเลย จะเป็นการแบบ made to order เลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่ของฝ่ายสนับสนุนนะคะ ที่เขาจะต้องดำเนินการวางแผนแล้วก็จัดการในเรื่องของสินค้าคงคลัง หรือว่าการเงินงบประมาณต่างๆ ต่อไปอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายบุคคล ฝ่ายบุคคลนะคะ หน้าที่เขาก็คือในเรื่องของการสรรหาหรือว่าจัดหาพนักงาน แล้วไม่ใช่แค่สรรหาจัดหา ก็จะต้องเป็นการแบบว่าจัดคนให้เข้ากับงาน เพื่อที่ว่าให้คนนั้นอ่ะเขาสามารถใช้ความสามารถของเขาได้อย่างเต็มที่ หรือว่าสามารถนำความสามารถที่เขามีอะค่ะมา ก่อให้เกิดประโยชน์กับงานให้มากขึ้น ซึ่งมันก็จะเป็นผลดีกับองค์กรนะคะ แล้วก็องค์กรก็จะได้คนที่มีประสิทธิภาพเอามาทำงานที่ถูกกับความสามารถเขา แล้วก็จะได้งานผลผลิตออกมาที่มีประสิทธิภาพนะคะ อันนี้คือการจัดคนให้เข้ากับงานอะ ทุกๆที่เขาก็จะต้อง ฝ่าย เอช อาร์ ค่ะก็จะต้องทำแบบนี้เพราะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็อาจจะพัฒนาคนโดยการแบบให้เขาไปอบรมให้เขาไปฝึกความชำนาญความเชี่ยวชาญมากขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์เลยอ่ะในการจัดคนให้เข้ากับงานนะคะเพื่อให้องค์กรอ่ะ ได้ประโยชน์สูงสุดจากคนคนนี้แล้วพอคนคนนี้เขาเก่งเขาสามารถสอนงานรุ่นน้องได้ก็คล้ายๆว่าเอาคนเก่งเนี่ยแหละมาพัฒนาพนักงานอื่นๆคนอื่นในองค์กรให้เก่งเพิ่มมากขึ้นด้วยจุดประสงค์ก็คือเพื่อให้องค์กรอ่ะมีประสบความสำเร็จแล้วก็บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้นะคะ แล้วก็ พอมาพูดถึงในองค์กรนะคะการจัดการภายในองค์กรเนี้ยมันจะต้องมีการ ดำเนินการผ่านทั้งแปดขั้นตอนนะคะคือถ้าสมัยก่อนอ่ะจะเป็นแค่ห้าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีเพิ่มมาเป็นแปดขั้นตอนเพื่อประสิทธิภาพในการดำเนินงานภายในองค์กรที่มากขึ้นนะคะซึ่งในการจัดการภายในองค์กรนะคะมันเป็นกระบวนการที่จะทำให้ธุรกิจหรือว่าทำให้องค์กรอ่ะประสบความสำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพผ่านขั้นตอนทั้งแปดอย่างอันแรกก็คือ planning planning คือการวางแผนวางแผนกำหนดเป้าหมายขององค์กรกำกำหนดวัตถุประสงค์ขององค์กรโดยวัตถุประสงค์อะค่ะจะต้องเป็นสิ่งที่สามารถวัดได้นะคะแล้วก็มีระยะเวลาในการกำหนดชัดเจนเพื่อที่ว่าเราสามารถวัดวัดได้ว่า ในการทำงานปีนี้เราทำได้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ไหมอย่างเช่นกำหนดว่ามียอดขายเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดือนที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เราสามารถวัดได้แล้วว่ายอดขายเดือนนี้เราเพิ่มขึ้นมากกว่าปีเดือนที่แล้วหรือเปล่า นะคะต่อมาก็คือ organizing อันนี้คือการจัดการองค์กรกำหนดโครงสร้างขององค์กรนะคะแล้วก็กฎต่างๆภายในองค์กรโครงสร้างองค์กรนะคะบางที่ก็จะเป็นโครงสร้างแบบว่าแนวดิ่งคือเหมือนกับว่า ต้องผ่านขั้นตอนหลายๆขั้นผ่านหัวหน้างานผ่านหัวหน้าฝ่ายค่ะผ่านหัวหน้าทีมแล้วกว่าจะขึ้นไปถึง ซี อี โอ คืออันนี้ค่ะมัน ส่วนใหญ่อะองค์กรสมัยนี้จะไม่ได้ทำเป็นแนวดิ่งแล้วเพราะว่าแนวดิ่งอะค่ะ อำนาจในการตัดสินใจต่างๆกว่าจะถึง ซี อี โอ กว่าจะลงมาถึงข้างล่างนี้มันผ่านหลายขั้นตอนหลายแกปมากแล้วใช้ระยะเวลาเยอะซึ่งสมัยนี้เขาก็จะใช้เป็นการจัดการโครงสร้างองค์กรแบบ flat ก็คือแบบว่าแบบแบบแนวนอนนะคะ ซึ่งอำนาจการตัดสินใจอ่ะจะจบที่แบบว่าประมาณ step หรือว่าสอง step เลยก็คือแบบว่า ประมาณหัวหน้าฝ่ายหรือว่าหัวหน้าทีมก็สามารถตัดสินใจในการทำกลยุทธ์ต่างๆในการจัดการปัญหาหรือว่าทุกอย่างต่างๆเนี้ยได้เลยภายในแบบระยะเวลาสั้นแล้วมันทำให้สามารถจัดการกับทุกอย่างได้เร็วนะคะแล้วก็ทันท่วงที ต่อไปก็คือ staffing อันนี้ก็คือการ จัดงานจัดคนให้ถูกกับงานให้ถูกกับเวลาก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยว่าทำให้คนเขาอยู่ใน job ที่เขาอ่ะมีความสามารถเขามีความชำนาญ และเขาก็จะมีความ specific ลงลึกไปกับงานนั้นๆ แล้วหลังจากนั้นเขาก็เอาคนคนนี้มาฝึกงานมาสอนงานกับรุ่นน้องภายในองค์กรนะคะ ต่อไปคือ directing การสั่งการ ก็ในการดำเนินงานนะคะภายในองค์กรก็จะต้องมีการสั่งงานหรือว่าสั่ง จาก ซี อี โอ ลงมาหัวหน้าฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยทำงานโดยทุกคนจะต้องไปในแนวทางเดียวกัน แล้วก็เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กรเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือการควบคุมติดตามประเมินผล อันนี้ค่ะ ในการควบคุมติดตามประเมินผลอะหลักๆอะคือการต้องมีการควบคุมติดตามอยู่อย่างสม่ำเสมอ เหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่าเรา มีการกำหนดกลยุทธ์อะไรต่างๆสักอย่างขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเราอยากจะ ต้อง ควบคุมติดตามอะค่ะ แรกๆอาจจะใช้เวลาประมาณแบบ แล้วแต่เลยอาจจะเดือนนึงดูทีนึงหรือว่าสามเดือนดูทีอะค่ะ ซึ่งในการติดตามประเมินผลแล้วอ่ะก็จะนำผลจากการวิเคราะห์ประเมินผลอันนี้ค่ะไปพัฒนาหรือว่าไปแก้ไขปัญหาต่างๆที่เราได้พบเจอจากการที่เราทำงานนะคะจะไม่ใช่แค่แบบว่าติดตามจบทำรายงานจบอย่างเงี้ยเราจะต้องมีการวิเคราะห์เพิ่มเติมด้วยนะคะต่อมาคือการประสานงานภายในองค์กร แล้วก็การทำรายงาน report รายงานสิ่งที่ได้ทำนะคะแล้วก็การจัดสรรงบประมาณคือภายในองค์กรในในเหมือนแบบแต่ละไตรมาสอะค่ะก็ควรจะต้องมีการแบบจัดงบประมาณว่าเอองบในการบริหารสินค้าคงคลังเท่าไหร่งบในการทำการตลาดเท่าไหร่งบในการพัฒนาคนเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่ว่า ในการวางแผนทุกๆวางแผนนะคะ เงินอะสำคัญในการเอามาแบบ จัดการในการวางแผนด้วยเหมือนกันเพราะว่าอย่างเช่นถ้าสมมุติจะพัฒนาคนอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็ต้องต้องมานั่งคิดแล้วว่าคอร์สเรียนของคนคนนี้ที่ให้เขาไปพัฒนาฝีมือพัฒนาความรู้อะ ค่าเรียนเท่าไหร่แล้วก็อาจจะต้องกำหนดว่าอาจจะให้ทุกคนในทีมไปไหมหรือว่าอาจจะแค่หัวหน้าทีมอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นทุกอย่างทุกการดำเนินงานอะยังไงก็ขึ้นอยู่กับ budget หรือว่างบประมาณนะคะ ต่อมาคือในส่วนของการผลิตสินค้าและบริการนะคะ I O O M อันนี้ค่ะจะเกี่ยวข้องกับการผลิตสินค้าและบริการออกมาผ่านอะไรผ่านการถ่ายโอนก็คือ Input เสร็จแล้วผ่าน process transformation process แล้วออกมาเป็นสินค้าหรือบริการก็คือ output นั่นเองโดย input ที่ใส่เข้าไปอะค่ะ มันมีอะไรบ้าง Input ก็จะเป็นพวกการจัดการภายในองค์กรต่างๆ แล้วก็ทรัพยากรต่างๆ ภายในองค์กรนะคะ คือทรัพยากรเนี้ยก็จะประกอบด้วยเยอะเลย เงินทรัพยากรเงินไหมต้องลงงบประมาณเท่าไหร่ ทรัพยากรคนไหมต้องใช้คนพนักงานจำนวนเท่าไหร่ หรือว่าต้องใช้พนักงานที่มีความเชี่ยวชาญไหมนะคะ ต้องมีความเฉพาะด้านไหมอย่างเงี้ย แล้วก็อุปกรณ์เครื่องจักรสายพานในการทำงานต่างๆ ต้องใช้จำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ ปริมาณเท่าไหร่แบบเพื่อที่ว่าสามารถเพียงพอกับความต้องการของในออเดอร์หรือว่าความต้องการใน ลูกค้านะคะ แล้วก็วัตถุดิบ ต้องมีการซื้อวัตถุดิบจำนวนเท่าไหร่ ซื้อช่วงไหน วัตถุดิบของมีการเป็นเทศกาลไหม อันนี้เราก็ต้องมานั่งดูลง detail ทุกๆอย่างเลย แล้วพอ เรามี Input และ Input เหมือนต้นทุนที่เราจะต้องแบบ เตรียมเอาไปผลิตสินค้าหรือบริการนะคะ พอ Input ปุ๊บ ก็จะต้องผ่านผ่านพวก transformation process ผ่านกระบวนการต่างๆนะคะ กระบวนการแปลสภาพต่างๆขึ้นมา แล้วถึงจะออกมาเป็น output หรือว่าสินค้าหรือบริการของเรานั่นเอง แล้วตัว transformation process เนี่ยค่ะ มันคืออะไร มันคือกระบวนการต่างๆ ในการแปลสภาพจาก input ให้ออกมาเป็น output นะคะทำให้ปัจจัยนำเข้าหรือ input เนี้ยเปลี่ยนแปลงไปในด้านต่างๆ เปลี่ยนแปลงไปในด้านต่างๆ เนี้ยมีด้านอะไรบ้าง อันแรกก็คือด้าน physical เปลี่ยนแปลงในด้านของรูปร่างรูปลักษณ์ต่างๆ คล้ายๆว่าถ้าสมมติในการผลิตรองเท้าแตะอะค่ะ นึกถึงง่ายๆเลย input อะคือเม็ดพลาสติก แต่แล้วก็ผ่านกระบวนการในการผลิตต่างๆ ออกมาเป็นรูปรูปแผ่นยางรองเท้านะคะ ประกอบมาเป็นรูปรองเท้าแตะ อันนี้ก็คือจะเปลี่ยนแปลงในด้านรูปลักษณ์รูปร่าง คือหน้าตาที่เราเห็นเนี่ยมันเปลี่ยนไปเลยนะคะ ผ่านกระบวนการผลิตภายในโรงงาน หรือว่าจะเปลี่ยนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ locational transformation นะคะ เปลี่ยนแบบว่าในมุมของพื้นที่นะคะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของการขนส่งจากต้นน้ำไปยังปลายน้ำเลยนะคะ ต้นน้ำก็ตั้งแต่แบบวัตถุดิบจากซัพพลายเออร์มาถึงโรงงานเลย แล้วก็ ไปยันปลายน้ำไปสุดเลยก็คือถึงมือลูกค้านะคะ หรือว่าแล้วก็ผ่าน ในเรื่องของแบบ exchange transformation การค้าปลีก การค้าส่งต่างๆนะคะ แล้วก็อีกอันนึงคือ physiological เปลี่ยนในรูปของจิตวิทยา เปลี่ยนแบบ ความรู้สึกต่างๆเลยของลูกค้านะคะ หรือว่าจะเป็น information transformation หรือบางบางที่จะเรียกว่า data transformation นะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นการในเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการให้ข้อมูลแล้วก็การติดติดต่อสื่อสาร ซึ่ง process เหล่านี้ค่ะ มันอาจจะเกิดหลาย ๆ อันพร้อมกันก็ได้ แต่สุดท้ายก็คือ เกิดออกมาเป็น output ก็คือผลละผล ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะ ซึ่ง ในการ ผลิตหรือว่าการดำเนินการต่างๆค่ะของ ในโรงงานในบริษัทในองค์กรเนี้ยมันจะต้องผ่านกระบวนการทั้ง สิบ อย่าง นะคะ อันแรกอ่ะก็คือกระบวนการด้าน ด้าน quality มีการกำหนดเกณฑ์ด้านคุณภาพไหม แล้วก็ผู้รับผิดชอบในการแบบว่าตรวจ คิว ซี คือใคร อันนี้ในโรงงานในการผลิตก็จะต้องมีการกำหนด นะคะ อีกอันนึงก็คือในเรื่องของ Service หรือว่า Product Design มีการนำเสนอการออกแบบสินค้าหรือบริการต่างๆนะคะ รูปแบบการบริการหรือว่า หน้าตาของแพคเกจจิ้งของสินค้านะคะ หรือว่าอีกอันนึงก็คือการ capacity หรือว่า ในเรื่องของความสามารถในการทำงานของเครื่องจักรว่า มีกำลังในการผลิตเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ที่ตั้งของหน่วยผลิตหรือว่าที่ตั้งของโรงงานผลิตนะคะ ว่าเออควรจะอยู่ใกล้กับซัพพลายเออร์ไหมหรือว่าควรจะอยู่ใกล้กับแหล่งกระจายสินค้านะคะ แล้วก็มันก็จะไปส่งผลกับค่าใช้จ่ายในการขนส่งต่างๆนะคะ อันต่อมาก็คือ layout design อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของแผนผังโรงงาน คือพอโรงงานนะคะก็จะต้องมีการกำหนดแผนผังว่า step ในการผลิตเนี้ย ต้องผ่านกี่ขั้นตอนและกี่ขั้นตอนควรจะเอาเครื่องจักรที่แบบ ขั้นตอนในที่ต้องต่อกันเนี้ยไว้ใกล้ๆกัน เพื่อที่จะลดเวลาในการเคลื่อนย้ายสินค้านะคะ คือทุกทุก detail ก็จะต้องมีการกำหนดอย่างนี้เลย แล้วก็ ต่อไปคือ human resource ก็จะเป็นทรัพยากรในเรื่องของบุคคล ทรัพยากรในเรื่องของบุคคลอันนี้ค่ะไม่มีอะไรเลย ถ้าพูดถึงแบบในเรื่องบุคคลอ่ะทุกอันก็จะเป็นเรื่องการจัดคนให้เข้ากับงาน จัดคนให้ตรงกับ job นะคะ ต่อไปก็คือจะเป็นในเรื่องของ supply chain นะคะ supply chain กระบวนการที่ทำให้เกิดสินค้าก็จะเป็นพวกแบบจัดซื้อ การผลิต การจัดเก็บ การเอาเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ แล้วก็การจัดจำหน่ายการขนส่งต่างๆนะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการ จัดการสินค้าคงคลังนะคะ just in time ส่งสินค้าให้ถึงมือลูกค้า ในเวลาที่เหมาะสม หรือว่าจำนวนวัตถุดิบหรือว่าสินค้าคงคลังในแต่ละล็อตที่เราควรจะสต็อกเอาไว้ให้ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะคะ แล้วก็การวางแผน ทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะคะ ควรจะมีการวางแผนระยะสั้นหลาย ๆ ที่ก็จะเป็นแบบ สาม เดือน แล้วถ้าระยะยาวก็คือเป็นหลักปีนะคะ แล้วก็การซ่อมบำรุงต่างๆ ภายในโรงงาน ภายในกระบวนการผลิต จะต้องมีไหมค่าเสื่อมราคาของ เครื่องจักรนะคะ หรือว่าต้อง วางแผนไว้แล้วว่าเครื่องจักรต้องมีการซ่อมบำรุงทุกๆเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าไม่งั้นอยู่ดีๆถ้าไม่มีการซ่อมบำรุงอะค่ะ อาจจะแบบอยู่ดีๆ แล้วก็เครื่องจักรเกิดน็อกขึ้นมา ไม่สามารถทำการผลิตได้ตามออเดอร์อย่างเงี้ย ก็จะส่งผลเสียต่อแบบ ค่าใช้จ่ายไปยัง การที่เราไม่สามารถส่งสินค้าให้ถึงมือลูกค้าได้ในเวลาที่ตกลงกันไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น process ของการแบบว่าระหว่างทางจาก Input ไปถึง Output นะคะ ผ่าน process ต่างๆ เหล่านี้ทั้งหมด ซึ่งไอ้ process ทุกอย่างเหล่านี้ค่ะ ก็จะมีผลในเรื่องของระยะเวลาในการดำเนินงานต่างๆ ในกระบวนการผลิตต่างๆ ค่าใช้จ่ายต้นทุนการผลิตทั้งหมดนะคะ ก็จะ ขึ้นกับพวก process หรือว่าการดำเนินการต่างๆ เหล่านี้ทั้งหมดเลยนะคะ